ฝากถึงแฟนคลับแฟนละครของฐิสาหน่อยค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะ
บทบาทใหม่ๆอ่ะค่ะ ได้เลยได้เลยพูดเลยลูก
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับแฟนละครนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีละครกำลัง on air อยู่ด้วยนะคะสายเลือดสองหัวใจนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะสองทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ดค่ะ
เออเรื่องใหม่ๆล่ะลูก
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ แต่ว่าได้ดูปีนี้แน่นอน เรื่องเข็มซ่อนปลายนะคะ ก็รับรองว่าแซ่บแล้วก็คิดว่าคนดูที่แบบว่าอยากเห็นอะไรใหม่ๆ ก็ได้เห็นจากเรื่องนี้แน่นอน
เออบทบาทก็จะแบบแซบเปลี่ยนฉีกไปเลย
ก็ใช่เปลี่ยนฉีกไปเลยค่ะ
เออขนาดไหนประมาณไหนคะที่สาขา
ไม่ไม่กล้าพูดมากอ่ะเพราะเขากลัวออกไปแล้วเขาบอกว่าเอาแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าก็เป็นอีก
อ๋อ
character หนึ่งละกันที่หลายๆคนน่าจะยังไม่เคยเห็น
เอออ่ะก็ฝากติดตามชมกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณฐิสาค่ะ